สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาติวกันต่อใน Challenge เก่งศัพท์ใน 15 วันเป็นคลิปที่ 13 แล้วค่ะนะคะน้องๆ ตอนนี้เป็นคลิปที่ 13 แล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ วันที่ 13 ใครมีไฟล์แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนคำศัพท์ flashcard ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่ไอชาคิดว่าพี่ไอชาจะทำตัวโปรเจกต์แบบคำศัพท์ 3,000 คำที่จะต้องจำได้อะไรเงี้ยนะคะ เป็นคลิปยาวๆ ไว้ให้น้องๆเปิดทบทวนดูเพื่อที่จะแบบเป็น Database สะสมไว้เอาไปใช้ในการสอบทุกสนามเลยนะคะ ไม่ว่ากพ.ท้องถิ่นครูผู้ช่วยนะคะ หรือสอบราชการอื่นๆเนาะ ดังนั้นโอเค วันที่ 13 มาดูซิว่าการ <laughs> ให้พลังใจของเรานะคะ โค้ดของเราในวันนี้มีความหมายว่าอะไรเนาะ อันนี้เป็นโค้ดจาก The Rock น้องๆรู้จัก The Rock ไหมคะ The Rock Dwayne Johnson ที่เล่นหนังเรื่อง Jumanji อะค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นนักมวยปล้ำด้วยถูกไหมคะ โอเค ไหนลองดูซิว่าเขามีโค้ดอะไรที่พี่ไอชารู้สึกมันโดนใจมาก เลยต้องเอามาใส่ในหนังสือของเราเลยนะคะ Wake up determined go to bed satisfied นะคะ สั้นๆได้ใจความมากๆนะคะ เดี๋ยวขอเปิดใหญ่ๆนะคะ น้องๆจะได้เห็นชัด เปิดใหญ่ๆมาก ตรงนี้นะคะ Wake up determined นะคะ go to bed satisfied คำว่า determine ก็คือว่ามีเป้าหมายชัดเจน ตื่นเช้ามานะคะ มีปณิธาน มีความตั้งใจเลยว่าจะทำอะไรวันนี้นะคะ ชัดเจนเลย determine นะคะ ส่วน satisfy ก็คือพอใจ เราก็จะเข้านอนอย่างพอใจ พูดง่ายๆว่าตื่นเช้ามาตั้งเป้าหมายปณิธานว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 เวลาเข้านอนจะได้รู้สึกว่า โอเค checklist ตัวเองว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างนะคะ ก็ checklist สินะคะ ก็จะรู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยวันนี้ได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ไม่ได้เป็นวันที่เปล่าประโยชน์ แต่ว่าเป็นวันที่เราได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ไปเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็น quote สั้นๆจาก The Rock นะคะ Wake up determined go to bed satisfied ค่ะ ตื่นมามีเป้าหมายแล้วก็จะได้เข้านอนอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ โอเคมาเรามาติวกันต่อในชุดที่ 13 มีทั้งหมด 10 ข้อเหมือนเดิมนะคะ น้องๆข้อที่ 121 ถึง 100 เท่าไหร่เอ่ย 30 นั่นเองนะคะ มีทั้งหมดไฟล์นี้มีทั้งหมด 150 ข้อนะคะ เป็นคำศัพท์หมดเลยนะคะ เป็น part ตะลุยคำศัพท์โจทย์คำศัพท์อย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นไฟล์ Grammar หรือ Reading พี่ Aisha จะทำแยกออกไปนะคะ แล้วน้องๆค่อยไปติดตามเนาะ แต่ถ้าใครอยากติวแบบทุก part นะคะ ก็ไปติวโปรเจกต์แรกที่พี่ Aisha ทำไว้ก็คือโปรเจกต์ ติวเข้มนะคะ ตะลุยโจทย์ ที่เป็น 15 ชุด ชุดละ 25 ข้อนะคะ น้องๆไปทำอันนั้นเนาะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีไฟล์หรือยังไงสนใจก็ทักมาทาง Facebook พี่ Aisha จะไปตอบ หนูรบกวนแคปหน้าจอไฟล์ที่หนูต้องการมาด้วยเนาะ พี่ Aisha จะได้รู้ว่า มันไฟล์ไหนนะคะ โอเคมา ข้อ 121 บอกว่า We are going to have to dot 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 our vacation until next year นะคะ ตรงนี้เราต้องไปแปลคำกริยากันก่อนนะคะ ตรงนู้นอ่ะ คำแรกคำว่า deal with นะคะ แปลว่ารับมือ นะคะ รับมือ put on นะคะ แปลว่าสวมใส่ take off ถอดออกนะคะ put off แปลว่าเลื่อน เราเคยเจอ4ตัวนี้แล้วนะ ในชุดก่อนหน้านี้ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบได้แล้วว่า พวกเราเนี่ยกำลังจะต้องจุดๆๆ vacation ก็คือการลาพักร้อน การท่องเที่ยวใน ช่วงที่เราแบบเป็นช่วงวันหยุดหรือการลาพักร้อนของเราเนี่ย เราต้องจุดๆออกไปก่อน จนกระทั่งปีหน้า แปลว่าเราต้องอะไรไปก่อน เลื่อนไปก่อนนะคะ เลื่อนไปก่อน นะคะ ตอบข้อ D dog นั่นเองนะคะ put off our vacation คือ postpone นั่นเองเนาะ postpone นะคะ แปลว่าเลื่อนออกไป ข้อ 122 นะคะ เราบอกว่าคุณสามารถที่จะเห็นจุดๆๆนะคะ you need ที่คุณต้องการเนี่ยบน screen on the screen ก็คือบนหน้าจอนะคะ ได้เลย on the screen ทีนี้เราบอกว่าเห็นอะไรล่ะ เราเจอคำว่า figure นะคะ figure เนี่ยเป็นคำที่มีความหมายทั้งคำนามและกริยานะคะ ถ้าเป็นคำนามแปลว่าตัวเลขนะคะ แปลว่าบุคที่เป็น บุคคลก็ได้นะคะ figure เป็นตัวเลขหรือเป็นตัวบุคคลนะคะ ถ้าเป็น verb แปลว่าคิดออกนะคะ หาทางออกได้แล้ว หาทางออกได้นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าสมมติมีคนถามอะไรบางอย่างเรามาแล้วเราไม่รู้ เราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า I will นะคะ figure it out ก็คือฉันจะคิดหาทางออก หรือฉันจะไปคิดหาคำตอบให้นะคะ ทำไมเลยแม้ว่าเราจะไม่รู้ตอนนี้ even I don't know about this but I will figure it out แต่หนูจะไปหาคำตอบนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนาะเวลาที่เราไปทำงาน แล้วเราแบบ เริ่มทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราไม่รู้การทำงานในที่นั้นหรือเรื่องงานอันนั้นมันใหม่เกิน เราก็อาจจะยอมรับไปตามตรงนะว่าเราไม่รู้ but I will figure it out ไม่รู้ตอนนี้แต่จะหาคำตอบจะไปเรียนรู้นะคะ <laughs> เป็นคำตอบที่ดีน้องๆอ่ะ122เร็ว you can see all เวลาหนูเจอ all ปุ๊บหนู ต้องรู้เลยว่าตรงนี้ต้องนามพหูพจน์ เพราะ all แปลว่าทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดแปลว่ามันต้องมีเยอะถูกไหม หรือไม่ถ้าเป็นนามนับไม่ได้ก็โอเคไม่ต้องเติมอะไร ถ้าเป็นนามนับไม่ได้ แต่ในที่เนี้ย figure มันนับได้ ดังนั้นหนูต้องบอกว่า you can see all the figures นะคะ the figures ตอบตัวนี้ต้องมี the ด้วย เพราะว่าผู้พูดผู้ฟังรู้กันว่าเป็นตัวเลขเรื่องอะไรนะคะ ถ้าหนูใช้ a ไม่ได้ a ตรงนี้เป็นเอกพจน์เนาะหนูตัดออก ถ้าหนูจะใช้ some กับ any หนูดูสิมันมี all อยู่แล้วอะดังนั้นมันมี all อยู่แล้ว เราไม่สามารถเอา all some อย่างเงี้ยมาพูดชนกันไม่ได้ all any อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ไม่มีในภาษาอังกฤษงั้นหนูก็ ตัด choice ทิ้งไป 123 The internet is one of the most wonderful and useful innovations of the last 50 years. เราพูดถึงว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำไมเลย นวัตกรรมนะคะ ตรงนี้ innovation เนาะแปลว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ useful แปลว่ามีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ แล้วก็ทำไมด้วย wonderful มหัศจรรย์มาก นะคะ พูดง่ายๆว่ามัน สุดยอดนะคะ มันวิเศษมาก เราลองคิดดูถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ เราชีวิตจะยากลำบากขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลเราก็ต้องไปเลย สมมติอยากรู้อะไรทีต้องวิ่งไปห้องสมุดเนี้ยนะคะ มันก็จะรู้สึกว่ามันก็จะ ต้องทุ่มเทใช้กำลังกายกำลังใจกำลังเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาชีวิตก็ง่ายขึ้นเนาะ นั้นมันเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ the most เลยนะ มีประโยชน์มากที่สุด แล้วก็สุดยอดมากที่สุด ทีนี้เราต้องแปลสิ่งที่เขาขีดเส้นใต้นะคะ คือคำว่า useful ตรงนี้ที่แปลว่ามีประโยชน์ เราไปดูซิว่าคำไหนใน choice A B C D ที่มีความหมายว่ามีประโยชน์นะคะ man made แปลว่ามนุษย์สร้างนะคะ มนุษย์สร้างขึ้น innovative แปลว่าอะไรเอ่ย innovative แปลว่า เป็นเรื่องที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ นวัตกรรมใหม่ Beneficial อ่ะ bene เป็น prefix แปลว่าดีนะคะ แปลว่ามีประโยชน์นั่นเองตัวนี้ Useless less เป็น suffix แปลว่าไม่มี ในที่นี้แปลว่าไม่มีประโยชน์ไร้ค่านะคะโอ้โหแรงมาก useless ไร้ค่ามากค่ะ อะไรเงี้ย โอ้โหนะคะดังนั้นตอบอะไรดี 1 2 3 ข้อ 1 2 3 useful ตอบ beneficial นะคะ อีกคำหนึ่งที่หนูอาจจะได้ยินคือคำว่า benefit ก็คือประโยชน์ ผลประโยชน์ อะไรเงี้ยนะคะ benefit เนาะตัวนี้ มี bene อะไรอีกที่เราได้ยินนะคะ benedict เคยได้ยิน benedict นะ benedict แปลว่าคำอวยพรนะคะ benedict เป็นตัว prefix เดียวกัน bene ที่แปลว่าดีนะคะ benevolent นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย จิตใจดีมีเมตตา benevolent นะคะ เป็นคนที่ใจบุญ นะคะ ดังนั้นเราก็เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้อะ benefit นะคะ มีประโยชน์หรือว่าเป็นเรื่องของมีผลประโยชน์นะคะ benedict คำอวยพร benevolent ใจบุญนะคะ เรียบร้อย ต่อไปข้อ 124 มา The government plans to cut taxes in order to stimulate the economy เราบอกว่า government ก็คือรัฐบาลนะคะ plans ก็คือวางแผน รัฐบาลวางแผนที่จะ cut taxes ก็คือการตัดลดทอนภาษี เพื่อที่จะนะคะ in order to แปลว่าเพื่อที่จะจุดจุดจุดเศรษฐกิจนะคะ economy แปลว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจ ดังนั้นรัฐบาลต้องการจะทำอะไรกับเศรษฐกิจเร็ว ลดภาษีเพื่ออะไร stimulate กระตุ้นนะคะ กระตุ้น เราไปดูซิข้อไหนมีความหมายแปลว่ากระตุ้นเหมือนกัน ข้อ A นะคะ assess คือการประเมินนะคะ assess คือประเมิน associate แปลว่าเข้าร่วม abduct แปลว่าอะไรเลย กับ kidnap เหมือนกัน ลักพาตัวนะคะ โอ้โหอันนี้อ่ะน่ารักมาก น่ารักขโมยนะคะ น่ารักเอาไปเก็บนะ ลักพาตัว ตอนนี้ kidnap abduct แปลว่าลักพาตัวนะคะ activate แปลว่ากระตุ้นนะคะ กระตุ้น ข้อ 1 2 4 ก็ต้องเป็น activate stimulate นะคะ กระตุ้นเนาะความหมายเหมือนกันตรงนี้ activate stimulate กระตุ้น ในที่นี้พูดถึงกระตุ้นระบบเศรษฐกิจนะคะ ให้มันดีขึ้น stimulate the economy เนาะตอบตัวนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ 125 มา Don't forget to try out the equipment before setting up the experiment เขาบอกว่าห้ามลืมอะไรเลย ที่จะจุดๆอุปกรณ์นะคะ equipment แปลว่าอุปกรณ์คำนี้ ห้ามลืมที่จะจุดๆอุปกรณ์ก่อนที่จะ setting up the experiment ก็คือก่อนที่จะเริ่มการทดลองนะคะ set เริ่มการทดลอง ดังนั้นข้อนี้ห้ามลืมที่จะทำอะไรอุปกรณ์ก่อนเร็ว ทดลองก่อนใช่ไหม try out ก็คือทดลองนะคะ เราไปดูซิว่าตัวไหนมีความหมายเหมือนกับ try out to test ทดลองทดสอบนะคะ ตัวนี้ put effort คือการทุ่มเทความพยายามลงไปนะคะ effort ทุ่มเทนะคะ ความพยายาม afford ถ้า afford ก็คือว่ามีกำลังจ่าย มีกำลังจ่าย get out คือออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปนะคะ ก็คือออกไปข้างนอก ออกไปเลยนะคะ get out งั้น 125 don't forget to try out or don't forget to test the equipment ถูกไหม อย่าลืมที่จะทดลองทดสอบอุปกรณ์ก่อนที่จะเริ่มการทดลองจริงนั่นเองนะคะ ตอบ A นะคะ ดังนั้นศัพท์ที่หนูต้องรู้ก็จะมีพวก equipment set up experiment นะคะ คำเหล่านี้ รวมไปถึง effort กับ afford ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ความหมาย ก็ต้องพยายามจดๆไว้นะคะ น้องๆโน้ตไว้ โอเค ตอนนี้ครึ่งทางแล้วค่ะ <laughs> เราไปดูกันอีกครึ่งทางอีก 5 ข้อมา Students, teachers, and families got together in a team effort to dot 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 their school before Christmas นะคะ แล้วบอกให้ว่านักเรียนครูครอบครัวนะมารวมตัวกันเลยนะคะ แล้วก็ทุ่มเทพยายามเลยที่จะจุดๆโรงเรียนก่อนเทศกาลคริสต์มาส ปกติเขาทำอะไรกันเอ่ย เขาก็จะช่วยกันตกแต่งใช่ไหมคะ แบบทำความสะอาดตกแต่งให้มันสวยงามเนาะก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าคนทุกชาติเลยน้องๆจะมีวันสำคัญของตัวเองที่เป็นเหมือนเทศกาลที่กลับไปหาครอบครัวเนาะ ถ้าเป็นคนไทยก็สงกรานต์ใช่ไหม ถ้าเป็นมุสลิมก็มีช่วงรอมฎอน แล้วก็ถ้าละช่วงละศีลอดเนาะก็จะอีดเนาะ มีเทศกาลอีด คนคริสต์นะคะ คนตะวันตกก็มีคริสต์มาสนะคะ ไปให้กลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคนจีนก็มีเหมือนกันถูกไหม ช่วงตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเห็นปะ มันมี value ของ family อยู่นะคะ แบบ คุณค่านะคะ ข้อนี้ คุณค่าหรือค่านิยมนะคะ ของการรักษาระบอบเหรอเขาเรียกอะไรอะครอบครัว ระบบครอบครัวไว้นะคะ ว่ามีความสำคัญ โอเค มาทีนี้เรามาแปล choice กัน decorate ตกแต่ง dedicate แปลว่าอุทิศตัวนะคะ เป็นการแบบเสียสละนะคะ เสียสละ diminish คือการลดลงนะคะ delight คือทำให้ดีใจนะคะ หรือว่ารู้สึก delighted คือรู้สึกยินดีปรีดามากนะคะ ใช้คำยินดีปรีดานะคะ อ่ะ ข้อ 126 นะคะ เราบอกว่าเขารวมตัวกันเพื่อทำอะไรที่โรงเรียนก็คือเพื่อ decorate นะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ตกแต่งโรงเรียนนะคะ ประดับประดาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ตอบ decorate โอเค ต่อไป 127 They may be underdogs but don't sleep on them in this playoff นะคะ โอ้โห เป็นไงล่ะ คำนี้ underdogs แปลว่าอะไรเอ่ย แปลตรงตัวได้ไหมคะน้อง แปลว่าข้างล่างสุนัขอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะคะ underdogs เนี่ยเป็นคำนามที่เราใช้ในกรณีที่เราพูดถึงคนที่เสียเปรียบนะคะ คนที่เสียเปรียบ คนที่โดนเอารัดเอาเปรียบ เราจะเรียกว่าเป็น underdogs นะคะ ในที่นี้เราบอกว่าพวกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ตอนนี้ but แต่ don't sleep on them in these playoffs. Playoff แปลว่ารอบท้าชิงใช่ไหมคะ รอบแบบที่แบบตัดสินอะว่าใครจะชนะ ใครได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อนะคะ playoff เป็นรอบตัดสินเนาะ ตัดสินชี้ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ดังนั้นข้อนี้ don't sleep on นะคะ ไม่ได้แปลว่าห้ามนอนบนเขานะคะ แปลตรงตัวแบบนี้เราก็จะไม่ได้ความหมายใช่ไหม เพราะว่ามันมีความหมาย hidden meaning นะคะ ความหมายแฝงอยู่ที่ลึกไปกว่านั้นนะคะ don't sleep on มีความหมายว่า don't look down นะคะ ก็คืออย่าดูถูกนั่นเองนะคะ อย่าดูถูกนะคะ อย่าดูถูก อย่าดูถูกพวกเขาในรอบตัดสินชี้ขาด เพราะว่าพวกเขาอาจจะกลับเป็นฝ่ายชนะก็ได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบ C นะคะ ตอบ C เนาะ Don't look down. Can't sleep แปลว่านอนไม่หลับ Can't miss แปลว่าห้ามพลาดนะคะ ไม่สามารถที่จะพลาดสิ่งนั้นได้นะคะ Don't waste time ก็คืออย่าเสียเวลานะคะ อย่าแบบใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นข้อนี้ don't sleep on แปลว่าอย่าดูถูก แต่ถ้า sleep on it แปลว่าอะไรเลย ถ้าบอกให้นอนบนมันในที่นี้แปลว่าให้ นอนคิดนั่นเองนะคะ ให้นอนคิดให้ดีๆนอนกลับไป sleep on it แต่ว่าให้นอนคิดให้ดีๆ แต่ถ้า don't sleep on แปลว่าอย่าดูถูก เห็นปะภาษาอังกฤษเนี่ย เปลี่ยนนิดเดียวความหมายก็เปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็เป็นสแลงหรือเป็นสำนวนก็ไม่สามารถที่จะแปลตรงตัวนะคะ น้องๆต้องจำไปอะไรเงี้ย โอเค ทีนี้ข้อ 128 เขาบอกว่า things are looking up now that the tourist season is here สิ่งต่างๆดูเหมือนว่าจะขึ้น น้องบอกแปลตรงตัวแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้ความหมายของสำนวนนี้ อันนี้เป็นสำนวนเนาะ things are looking up นะคะ เป็นสำนวนว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แปลว่าสิ่งต่างๆกำลังดีขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆกำลังดีขึ้น ทำไมล่ะ เขาบอกเพราะว่าฤดูการท่องเที่ยวเนี่ย ทำไมเลย ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ หรือเข้ามาแล้วนะคะ แปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้ว แปลว่าสิ่งต่างกำลังดีขึ้น ความหมายของเขาเขาอยากจะบอกว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็สร้างเม็ดเงินมากขึ้นนะคะ นั้น things are looking up มีความหมายตรงกับ choice ไหนเอ่ย A B C D Things are improving นะคะ <laughs> พี่ไอชา pause นะ หยุดให้เราคิดก่อนนะคะ improving ก็คือพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ พัฒนาแก้ไขให้ดีขึ้น ตอนนี้สิ่งมันก็ดีขึ้นแล้ว บวกๆนะคะ Things are getting worse แปลว่าแย่ลงนะคะ worse Things are out of control แปลว่าควบคุมไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะ เหนือการควบคุม Things are beyond expectation แปลว่าเหนือความคาดหมาย เหนือความคาดหมายนะคะ เพราะว่า expectation คือการคาดหวังคาดหมายนะคะ ถ้ามัน beyond ไปแล้วแปลว่ามันเหนือที่คาดไว้แล้วนะคะ ข้อ 128 ตอบ things are improving นะคะ ตอบตัวนี้ ต่อไป 129 อ่ะ เหลืออีก 2 ข้อค่ะน้องๆ เหลืออีก 2 ข้อ You can dot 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 study at the library, your dorm, the student lounge or a busy coffee shop นะคะ คุณสามารถที่จะจุดๆๆได้นะคะ ทำอะไรอ่ะ ก็คือเรียนนะคะ ไม่ว่าจะที่ห้องสมุด ที่ dorm dorm ย่อมาจาก dormitory นะคะ dormitory คือหอนะคะ หอพัก เรียนที่หอก็ได้ ไปเรียนที่ตรง lounge ก็คือเป็นตรงที่ชม เขาเรียกเหมือนที่ชุมนุมนักศึกษานะคะ หรือจะไปเรียนที่ร้านกาแฟนะคะ ที่มัน busy ที่มันยุ่งๆ ก็แล้วแต่รสนิยมว่าเราชอบไปนั่งเรียนแถวไหนนะคะ ทีนี้ You can อะไรเลย เราต้องการส่วนขยายนะคะ ตรงนี้ ต้องการส่วนขยายตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีตัวคำเชื่อมนะ เราคำเชื่อมคือคำว่า or มีอะไรที่ใช้กับ or ได้ในนี้บ้างนะคะ You can any study blah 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 and or นี้ไม่มีนะคะ ไม่ได้ ดีไม่ได้ เอาออกไป ถ้า both นะคะ ต้องคู่กับ and น้องๆ แต่ในนี้มันเป็น or ดังนั้น both ก็ไม่ได้นะคะ neither ต้องคู่กับ nor นะคะ ซึ่งในนี้เป็น or นะคะ เราต้องใส่ดวงตาวิเศษไว้เลย มันเป็น or นี่ ใช้กับ neither ไม่ได้นะคะ เหลือ choice เดียวแล้วคือคำว่า either หรือ either นะคะ ตอบ choice A นะคะ ตอบตัวนี้ มันแปลว่าให้เราเลือกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เวลาเราแปลเราจะแปลได้ว่า คุณสามารถที่จะเลือกเรียนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดหอนะคะ ที่ชุมนุมนักศึกษาหรือร้านกาแฟ คุณเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ใน choice ทั้งหมดที่ให้มานะคะ เลือกได้เลยเต็มที่ ขณะที่ถ้าหนูใช้ neither nor แปลว่าไม่ทั้งหมด ตัวนี้จะแปลว่าไม่ทั้งหมด both and แปลว่าทั้งคู่นะคะ ทั้งสองอัน any แปลว่าอันไหนก็ได้นะคะ แต่ any จะไม่มีการใช้คู่กับ or หรือ and หรืออะไรใดนะคะ any จะตามด้วยสิ่งที่เขาให้ choice แค่นั้นจบเลยนะคะ ไม่มีคู่กับ or nor อะไรอย่างงี้ไม่มีนะจ๊ะ 130 มาข้อสุดท้ายของวันที่ 13 ของเราของคลิปนี้จ้า สวนสัตว์เขาพูดถึง zoo usually trying to mimic mimic เป็นคำศัพท์ที่แปลว่า copy นะคะ copy เลียนแบบค่ะน้องๆ imitate นะคะ แปลว่าเลียนแบบ แล้วบอกว่าสวนสัตว์เนี่ยพยายามที่จะลอกเลียนแบบจุดๆๆของสัตว์ที่พวกเขาเก็บหรือว่าให้ที่พวกเขาแบบว่าเอามาอยู่ในพื้นที่บริเวณที่เขาแบบสร้างขึ้นนะคะ ดังนั้นเขาพยายามจะเลียนแบบอะไรเลย ที่อยู่อาศัยถูกไหมคะ ของสัตว์นั้นๆ เวลาที่เอาจำลองพื้นที่อะไรขึ้นมา แล้วก็เอาสัตว์นั้นมาอยู่เพื่อให้สัตว์มันรู้สึกไม่ เขาเรียกไง บางครั้งสัตว์มันก็ไม่รู้สึกไม่คุ้นเคยถูกไหมคะ มันก็อาจจะแบบเศร้าหรือรู้สึกไม่มีความสุขเนาะ เพราะสัตว์มันก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ ดังนั้นที่ Aisha เคยจำได้ว่าเมื่อก่อนมีที่พาต้าเนาะ ที่เขาจะเอาคิงคองอะไปไว้บนตึกสูงๆของห้าง ตอนเด็กๆพี่ไอชาก็ไม่คิดอะไร แต่พอโตเนี่ยแหละถึงรู้สึกสงสารน้องคิงคองมากเลยว่า เขาควรจะอยู่ในป่า เขาอยู่ควรจะ belong to the place ที่เขาแบบควรจะอยู่อะ แต่เขาดันถูกเอามาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย รู้สึกมันแบบไม่แฟร์ <laughs> กับสัตว์นะคะ แต่ก็นั่นแหละ แต่ก็มันก็ได้ยินว่าไม่แน่ใจว่าเหมือนเขาปิดไปแล้วใช่ไหมคะ สวนสัตว์ที่พาต้าปิ่นเกล้าเนาะ ใครเคยไปเม้นบอกด้วยนะคะ ข้อ 130 130 ตอบอะไรดีข้อนี้ พื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ houses ใช่พื้นที่ของสัตว์หรือเปล่า houses คือบ้านนะคะ House กับ home ต่างกันยังไงน้องๆ house กับ home ทราบไหมเอ่ย house กับ home มีใครบอกพี่ไอชาได้บ้าง house กับ home นะพี่ไอชาวาดรูปไม่สวยนะ <laughs> ได้เท่านี้จริงๆอะ ตึง ตึง คืออะไรเอ่ย นี่แอบบอกเป็นในๆแล้วนะคะน้อง house กับ home ต่างกันยังไงเร็ว house หมายถึงบ้านที่เป็นตัวอาคารตึกราบ้านช่องนะคะ home คือบ้านที่มีครอบครัวอยู่ข้างในบ้าน เวลาเราพูดถึงบ้านในเชิงที่เราให้ความอบอุ่น เราจะพูดถึง home นะคะน้องๆ แต่ถ้าเราบอกเราจะซื้อบ้านอะเราต้องพูดเป็น house นะคะ ดังนั้นหนูจำเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ ว่า we can buy นะคะ a house เราซื้อบ้านได้นะคะ but we can't buy a home นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะซื้อบ้านได้ แต่เราซื้อ home ไม่ได้ ก็คือซื้อครอบครัวให้มาอยู่ร่วมกันในบ้านอย่างมีความสุขไม่ได้นะคะ We can buy a house but not a home นะคะ แต่ซื้อ home ไม่ได้ ดังนั้น home เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นเอง แล้วต้องมีคนอยู่ในนั้นนะคะ เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ residences ก็คือที่อยู่อาศัย น้องๆคำนี้แปลว่าที่อยู่อาศัยที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงตึกราบ้านช่องนะคะ habitats คือที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาติ Aquariums อันนี้เป็นอะไรละ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ที่อยู่ของสัตว์น้ำ ทีนี้เราพูดถึงอะไร ตรงนี้เราพูดถึงว่า Zoo สวนสัตว์นะคะ ต้องสร้างที่อยู่ตามลอกเลียนแบบที่อยู่ตามธรรมชาติของสัตว์ ที่พวกเขาเก็บเข้ามาเลี้ยงหรือเก็บเอามาแบบมาอยู่ในสวนสัตว์นะคะ ดังนั้นตอบ habitats นะคะ habitats ตอบตัวนี้นะคะ ตอบ 4 นะคะ ตอบที่อยู่ตามธรรมชาตินะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 13 นะคะของเราพร้อมกับ quote นี้ wake up determined go to bed satisfied นะคะ ตื่นมานะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรนะคะ จะได้เข้านอนแบบฝันดีนะคะ ว่าวันนี้ได้ทำอะไรไปแล้วนะคะ ไม่ใช่วันที่เปล่าประโยชน์ แต่เป็นวันที่มีความหมาย โอเคนะคะ น้องๆ ใครสนใจชีตนี้ทักพี่ไอชามาทาง Facebook นะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป Day 14 เร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ